ไปครับ เจ้าของที่นี่แหละครับ
ครับสวัสดีครับผม ไอ้เนี่ยคนในภาพสองคน
แรงนั่งก่อน
อันนี้ทำหน้าที่เปิดปิดประตู ผมจะเข้ายังล็อกกุญแจเลย นี่คนขับรถมาข้าม
รถคันไหนนะ
ทำนี่คนนี้
ดูเอกสารเกี่ยวกับเรื่องรถ เดี๋ยวกองสามมายัง
มาหลายคนเดี๋ยวจะมอบให้กองสามนะ
มาแล้วฮะ เอาเรื่องรถอ่ะ ใครเจ้าของรถอ่ะ ใครเจ้าของรถ ไม่ก็ใครอ่ะเจ้าของรถ เราคนขับใช่ไหม แล้วใครเจ้าของรถอ่ะ
รถ
เรารับจ้างจากใครอ่ะขับให้ใคร
รับจ้างจากฝั่งเขมร
เปล่า
แต่รถอะเราไปขับได้ไงถ้าไม่รู้จักเจ้าของ เราจะขับได้ไง
แล้ว
ถ้าไม่รู้จักเจ้าของรถเราจะไปขับได้ไง
เรามาจากไหนกันน่ะ ที่ไหนนะ เชียงใหม่คนมีบัตรใช่ไหมคนไทยปะ
มีบัตรครับแต่พาสปอร์ตไม่มี จะข้าม ก็เลยเอาตำรวจ
ดูในโทรศัพท์กัน ได้ดูยัง
ยัง
ดูว่า
โทรศัพท์แบตหมดครับกำลังชาร์จอยู่
จะให้เขาจะให้ไปทำอะไร สแกนหน้า อ๋อเราทำงานเป็นแอดมินเหรอ แอดมินเว็บไหน
กำลังจะไป
กำลังจะไป หมดทั้งคู่เลย
หมดทั้งคู่ครับ
พอมาเลยครับ
ทำไมอ่ะ ตอนนี้ต้องรู้
มีป่าที่เสือทุกวัน
ลมหน่อยลมมันแรงเราไปยืน
ลูกสาวที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยมานี่ ไปเร็วหน่อยมาเร็วตำรวจได้ถามเลย อยู่ไว้นี่ก็เป็นโรงแรม5 ดาวเลยมีข้าวมีอะไรเลี้ยงกันกิน
ข้าวอะไรอย่างนี้แหละ
มีความสุขจริงๆก็คือ
บ้านหลังเนี้ย
ตำรวจตั้งด่านทุกวันเลย
หลังเนี่ยอยู่ปั๊บกันเนี่ย
ก็พักอยู่บ้าน
โดนทุบ
เนี่ยลากบ้าน
ก็
เผาไงโดนเผาโดน
โดนเผาโดนนี่เนี่ยบ้านเมื่อก่อนระเบิดเต็มไปหมด
แล้วเสร็จตอนนี้ก็จะกลับ
บ้านเต็มหมดบ้านผมเต็มหมดแดงขึ้นมาเผา ครับผม ก็รบกันอยู่นี่แหละไม่ได้เคยทิ้ง แผ่นดินเราแต่ก่อน ผมพูดตรง
เปิดเบาะให้หน่อยครับ
เปิดแล้ว
ผมไปเชิญน้อง